คำทำนายและวิธีแก้กรรม ของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หายากสุดๆน้อยคนจะมีกากบาทกลางฝ่ามือ แปลว่าคุณคือผู้มี บุญเหล่าเทวดานางฟ้า บารมี แต่จะมีชะตากรรม ที่แสนสาหัส กว่าคนทั่วไป สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟัง ที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แก่ผู้จัดทำด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรา เคยสังเกตไหมว่า ทำไมตัวเรา มีคนทัก ว่าเรามีเซนส์ เรามีของดีในร่าง ตัวเรา มีครูบาอาจารย์ มีพ่อแก่มาด้วย นะซึ่งเรา ก็พอจะรู้สึกแบบนั้น เพราะบางครั้ง เราก็สามารถรับรู้ ถึงอีกมิติหนึ่ง ในจากพลังซิกเซนส์ บางคนขนลุก เมื่อสัมผัสกับคนที่มีพลังเดียวกัน หรือเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือผ่านจุดตำแหน่ง ที่มีพลัง เราก็จะขนลุก ปิติ บางคนรู้เหตุ การล่วงหน้า บางคนทำนายทายทักเก่ง ดูดวงแม่น บางคนแค่มองหน้าก็รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังเจอกับอะไร มีอะไรในร่าง คือรู้ทุกเรื่อง เห็นทุกอย่างและช่วยคนมากมาย ช่วยให้ได้เจอทางออก คือแก้ไข ปัญหาชีวิตคนอื่นได้หมด แต่กลับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงได้ลำบากมาก บางคน ทำแต่ความดีช่วยเหลือคนมากมาย แต่ตัวเองกลับแย่ลง เป็นกันเยอะ ใช่ไหม อาจารย์จะบอกว่ามนุษย์เราทุกคน ที่ได้เกิดมา ล้วนเป็นผู้มีบุญ และบาปติดตามตัว ตอนที่คุณเกิดมา ชะตาชีวิต ย่อมแตกต่างกัน บางคนลงมาเกิด จะโชคดีกว่าคนอื่น เกิดมาสวยหล่อร่ำรวย ทำอะไรก็ดีงามไปซะหมด แต่บางคน เกิดมาเจอแต่ความทุกข์ ระทม พลัดพรากสูญเสีย บาดเจ็บ มีแต่ความเศร้า โดยเฉพาะคนที่แตกต่างจากคนอื่นมาก เป็นพิเศษ คือคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะมือซ้ายหรือมือขวา ลองยกมือขึ้นมาดูสิ ว่าคุณมีกากบาทแบบนี้ไหม ถ้าคุณมีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือ นั้นเป็นเพราะว่าอดีตชาติ คุณเคยเป็นเหล่าเทวดา นางฟ้า เป็นผู้มีบุญญาธิการ อยู่ในสวรรค์ ชั้นฟ้า และคุณอาสาที่จะลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อสร้างบารมี ช่วยเหลือผู้ยากไร้ อาจารย์ขอยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนเราไปเกณฑ์ทหาร มันจะมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่สมัครเลย ไม่ต้องจับใบดำใบแดง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่โดนบังคับให้สมัคร แล้วก็ต้องลุ้นว่าจะได้ใบแดงหรือใบดำ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือกลุ่มที่สมัครเลย คุณไม่สนว่าคุณจะมาเจออะไรในโลกมนุษย์ เพราะตอนอยู่บนสวรรค์ คุณไม่รู้จักความทุกข์ มันเลยดูเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น ที่จะมายังโลก คุณคิดอย่างเดียว เมื่อคุณเต็มใจที่จะลงมาสร้างบารมี ช่วยเหลือมนุษย์ ดังนั้นบางคนเกิดมา คุณก็จะมีเซนส์สัมผัส มีพลังวิเศษ แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป แต่กรรมเก่าที่ติดตัวมา ก็ต้องชดใช้ ดังนั้นคุณเลยมีชะตากรรมที่สาหัสกว่ามนุษย์ทั่วไป เวลาที่คุณทำผิด คุณจะถูกลงโทษ ทันที คุณจะรู้ทุกอย่าง คุณจะช่วยทุกคนได้หมด ยกเว้นตัวของตัวเอง หลายคนมากๆ จะเจอชะตากรรมที่หนักหนาสาหัส จนเจ็บป่วย เจออุปสรรคมากมาย หนี้สินรุงรัง ปัญหาร้อยแปด จนไม่สามารถผ่านไปได้ และหลุดจากคนเคยเป็นคนดี คิดดี ทำดี ช่วยเหลือคน แต่พอเจอชะตากรรมหนักๆ เข้าก็ยอมที่จะละทิ้งมัน แล้วหันไปทำสิ่งที่ตรงข้ามกันเช่น ปกติทำงานสุจริต แต่ไม่พอกิน มีแต่หนี้สิน เลยตัดสินใจไปทำสิ่งผิดกฎหมาย คนที่มีกากบาทในฝ่ามือ จะโดนจับในครั้งแรก ที่ตัดสินใจทำ เพราะคุณมีเครื่องติดตามตัว ข้างบนเขามองคุณอยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่คุณทำผิด คุณจะโดนลงโทษทันที นึกภาพตาม คุณเหมือนเจ้าหน้าที่รัฐ หากเจ้าหน้าที่ทำผิด ย่อมได้รับโทษหนักกว่าคนปกติ มันคือชะตากรรม ดังนั้น อาจารย์จะบอกว่าไม่มีใครได้อะไรมา 100% เห็นไหมว่าคุณได้เซนส์พิเศษมา คุณได้สัมผัสพิเศษมา ได้พลังพิเศษมา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสมบูรณ์แบบในชีวิตส่วนอีกหลายคน เราไม่ได้พลังพิเศษมา แต่เขาตั้งมั่นในคุณงามความดี และเชื่อในคุณงามความดี เขาก็สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีได้ อย่าเพิ่งน้อยใจไป อาจารย์มีวิธีที่จะให้คุณขอตัวช่วย ให้คุณผ่านด่านเคราะห์ไปได้ บอกเลย ถ้าคุณผ่านมันไปได้ คุณจะได้บารมี อย่างที่ตั้งใจ เหมือนตอนที่อาสาลงมา อย่างแน่นอน หลังจากที่พวกเรารู้กันแล้ว ว่าพวกเรากำเนิดเกิดมาแบบไหน ใครก็ตามที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ยิ่งเด่นชัดมากเท่าไหร่ ตั้งใจว่าพลังเริ่มแรงขึ้น ใกล้หมดวิบากกรรม หลายคนไม่มีกากบาทในมือ แต่เป็นคนที่มีซิกเซนส์มาตั้งแต่กำเนิด และเจอวิบากกรรมแสนสาหัสมากมาย ผ่านหลากหลายเรื่องราว เจอปาฏิหาริย์มาเยอะมาก แล้วสิ่งที่เจอยิ่งอายุเยอะขึ้นมาก กากบาทก็จะยิ่งชัดเจน และจะรู้สึกว่าคุณชดใช้กรรมเกือบหมดแล้ว เมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณชดใช้กรรมเก่าเกือบหมด กากบาทจะเริ่มชัดเจนขึ้นและคมขึ้น นั้นบ่งบอกให้เห็นว่าคุณใกล้จะกลับคืนสู่สวรรค์ที่คุณเคยอยู่มาก่อน แต่ก่อนจะถึงวันนั้น เราอาจจะต้องผ่านเรื่องราวอีกเยอะ ดังนั้นมาดูกันว่าเราจะมีวิธีไหน ที่จะทำให้รอด ในช่วงเวลา ที่เราแย่สุดๆ ช่วงเวลาที่เราสาหัสสุดๆ หมดพลัง ในการทำความดี โดยเริ่ม กันที่เตรียมอุปกรณ์ดังนี้ ให้คุณทำในวันครู คือวันพฤหัสบดี ให้ทำหลังพระอาทิตย์ขึ้น หลัง หรือเอา วันที่สะดวก หาซื้อบายสีเทพ1คู่ น้ำสะอาด1แก้ว คุณอาจจะจัดผลไม้3อย่าง5อย่าง ก็สุดแต่สะดวก มีมะพร้าวอ่อน กล้วยกึ่งดิบกึ่งสุก ด้วยน้ำเปล่า สับปะรด เน้นที่ตาสวยๆ จัดใส่พาน ข้อนี้มีหรือไม่มีก็ได้ ต่อไปที่ปักเทียนเหลือง 2 เตรียมที่ปักธูปและธูป16 ดอก ตั้งโต๊ะกลางแจ้ง โดยหันหน้าตัวเองไปทางทิศตะวันออก จัดของเรียบร้อย แล้วจุดเทียนคู่ จุดธูป16 ดอก แล้วพูดว่า 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอถวาย บายสีเทพ และเครื่องสักการะนี้ แด่องค์เทพเทวดา และเหล่านางฟ้า ทุกองค์ นาคี นาคา องค์ปู่ฤาษี ผู้อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า ข้าพเจ้า ขันอาสา ลงมาสร้างบารมีอย่างโลก มนุษย์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ข้าพเจ้าผ่านด่านเคราะห์มากมาย ส่วนใหญ่แล้ว เป็นความทุกข์ เสียมากกว่า จนหลายครั้งเกิดความท้อแท้ และหมดพลัง แต่ก็ไม่หยุด ที่จะทำต่อไป แต่ในขณะนี้ ข้าพเจ้ากำลังเจอกับความทุกข์แสนสาหัส จึงอยากขอวิงวอน หากองค์เทพเทวดา นางฟ้า องค์ใด เคยมีบุญสัมพันธ์ กับข้าพเจ้า ที่เบื้องบน ข้าพเจ้าขอเชิญท่าน โปรดมาช่วยประทับประคอง ให้ร่างนี้ มีพลัง ในการสร้างบารมีต่อไป แล้วขอในสิ่งที่คุณอยากได้ เช่นถ้าคุณมีหนี้ คุณก็พูดว่าตอนนี้ข้าพเจ้ามีหนี้สินมากมาย เหลือเกิน ทำยังไงก็ไม่หมดสักที อยากขอให้ท่านช่วยให้ข้าพเจ้าหมดหนี้หมดสิน เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้ามีพลัง มีการทำความดี ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไป หรือวิงวอนให้ท่านช่วยในเรื่องที่คุณกำลังเจอ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วคุณจะตอบแทนด้วยการสร้างบุญ สร้างบารมี ถวายให้แก่เทวดา นางฟ้าองค์ที่ลงมาช่วยเหลือคุณในครั้งนี้ เสร็จแล้วก็ปักธูป หลังจากธูปดับหมดแล้ว ให้นำบายศรีเทพไปวางไว้ในห้องพระ หิ้งพระ หรือในตำแหน่งที่สูง จนกว่าบายศรีจะเหี่ยวเฉา แล้วทำการลาเพื่อนำไปลอยน้ำ ส่วนน้ำก็เอามาดื่มหรืออาบ ส่วนผลไม้คุณก็ลามาบอกว่าขอให้ผลไม้นี้เป็นอาหารสวรรค์ กินแล้วหายเจ็บหายป่วย สุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีโชคลาภ ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาโดยตำราโบราณกับอาจารย์หลายๆ สำนัก ณ ที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังและกดติดตามทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ และสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง การงานก้าวหน้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน สาธุ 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 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และขอขอบคุณแหล่งที่มาเนื้อหาสาระ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะครับ